น้องๆเคยเห็นสายรุ้งไหมคะ สายรุ้งคือแถบละอองน้ำสีสวย ที่ทอดโค้งยาวอยู่บนท้องฟ้า จะเกิดขึ้นเวลามีฝนตกพรำๆในตอนกลางวัน วันนี้พี่แหม่มมีเรื่องเกี่ยวกับฝนและสายรุ้งมาเล่าให้ฟังค่ะ เรื่องมันเกิดขึ้นในตอนบ่ายๆวันหนึ่ง เมื่อเด็กๆนอนหลับกันหมดแล้ว เทพธิดาตัวน้อยที่ชื่อวัน ก็หลบมานั่งพักผ่อนอยู่บนกลีบดอกที่บอบบาง นุ่มนิ่มของดอกต้อยติ่งสีม่วง
วันนี้พวกเธอดูไม่ค่อยร่าเริงเลยนะต้อยติ่ง ไม่สบายหรือไงจ๊ะ
อากาศมันร้อนไปหน่อยนะวัน แล้วพวกเราก็หิวน้ำกันด้วย
จริงสินะ วันนี้อากาศค่อนข้างจะร้อน และพื้นหญ้าตรงนี้ก็แห้งไปหน่อยนะเนี่ย แต่รออีกนิดหน่อยฝนก็คงจะตกแล้วล่ะ นี่มันหน้าฝนนี่นา
ฝนไม่ตกมานานแล้วนะ เป็นหน้าฝนที่แปลกมากๆเลย
เอ๊ะแต่ว่าตรงนู้นมีเมฆก้อนใหญ่มากเลยนะ อีกไม่นานเมฆก้อนนั้นก็จะต้องตกลงมาเป็นฝนแน่นอน
อ๋อ เธอหมายถึงเมฆสลับสีก้อนใหญ่ตรงนู้นใช่ไหมล่ะ เขาคงไม่ตกลงมาเป็นน้ำฝนหรอกนะจ๊ะวัน
ตกสิ เมฆเมื่อรวมตัวกันเป็นก้อนใหญ่ๆแล้วเนี่ยนะ ก็จะต้องตกลงมาเป็นฝน มันเป็นเรื่องที่แน่นอนที่สุดแล้วจ้ะ
แต่พวกเราเฝ้ามองมาหลายวันแล้วนะ เมฆก้อนเนี้ยไม่ตกลงมาเป็นฝนหรอกนะวัน
น้องๆคงไม่เชื่อใช่ไหมคะ ว่าเมฆจะไม่ยอมตกลงมาเป็นฝน วันก็ไม่เชื่อเหมือนกัน เธอก็เลยใช้ปีกบางๆเล็กๆของเธอบินออกไปจนถึงขอบฟ้า แล้วก็ไปจนถึงเมฆสลับสีก้อนใหญ่ก้อนนั้น เมฆก้อนนั้นเป็นเมฆที่ใหญ่มาก ใหญ่ราวกับบ้านหลังใหญ่ๆหลังหนึ่งทีเดียว ปุยเมฆคือละอองน้ำเย็นเฉียบ มองเห็นเป็นปุยสีขาวละเอียดเหมือนปุยฝ้าย เมื่อกระทบกับแสงอาทิตย์ ก็กลายเป็นสีชมพูอมส้มปนทอง สลับเลื่อมพรายงดงามยิ่งนัก
ว้าว ช่างเป็นก้อนเมฆที่งดงามจริงๆ
ขอบใจจ้ะ
เธอเป็นก้อนเมฆที่สวยที่สุด แล้วก็ใหญ่ที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลยนะ
ฉันรู้จ้ะ และฉันก็ภูมิใจมากด้วย และนี่นะ นอกจากฉันจะมีสีสันที่สวยงามมาก ฉันยังสามารถเปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างเป็นอะไรได้สารพัด น่าดูมากเลยละ พูดแล้วจะหาว่าคุย
จริงอ่ะ
จริงสิ มานี่ เดี๋ยวฉันจะแสดงให้ดู นี่ฉันกลายเป็นเรือสำเภาลำใหญ่ มีใบและมีเสากระโดงเรือด้วย
โอ้ โห
นี่ ฉันกลายเป็นปราสาทในฝันของเจ้าหญิง มีหอคอยสูงแล้วก็มีหลังคายอดแหลมๆ และนี่ อันนี้ฉันชอบที่สุดเลย ฉันกลายเป็นชิงช้าสวรรค์ ขึ้นมานั่งสิวัน ฉันจะพาเธอหมุนไปรอบๆ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพอแล้วพอแล้ว นี่ฉันสนุกมากเลยนะ ขอบใจนะ ปล่อยฉันลงได้แล้วล่ะ แล้วเธอก็กลับไปเป็นรูปร่างอย่างเดิมนะ
เห็นไหม เธอจะต้องยอมรับว่าฉันเป็นเมฆที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ใช่จ้ะ เธอเป็นเมฆที่สวยที่สุด ใหญ่ที่สุด นี่ถ้าเธอตกลงมาเป็นฝนนะ น้ำคงเอ่อเต็มทะเลสาบเต็มแม่น้ำลำคลองแน่เลย
เฮ้ยฉันไม่ตกลงไปเป็นฝนหรอกไม่ต้องห่วง
ฉันห่วงที่เธอไม่ยอมตกไปต่างหากล่ะ พื้นดินข้างล่างน่ะแห้งแล้งมากแล้วนะ รอให้ฝนตกลงไปสักที
ฉันไม่ยอมหรอก จะให้กลายเป็นฝนแล้วตกลงไปอยู่บนพื้นดินดำๆเหม็นๆข้างล่างนั่นเหรอฮีน่าเกลียดที่สุด เป็นเมฆก็สวยดีอยู่แล้วเป็นฝนน่ะน่าเกลียดจะตาย
แต่เป็นเมฆน่ะน่าเบื่อนะ ลอยไปลอยมา อย่างดีแปลงรูปร่างเป็นโน่นเป็นนี่ แต่ความจริงเธอก็ยังเป็นปุยเมฆอยู่ดี แต่ถ้าเธอกลายเป็นฝนนะ
เป็นน้ำฝนแล้วไง
ถ้าเธอกลายเป็นน้ำฝน เวลาที่เธอตกลงไปข้างล่างเนี่ยนะ เธอก็จะทำให้เกิดเสียงต่างๆกัน ก็แล้วแต่ว่าเธอจะตกไปโดนกับอะไร ถ้าตกไปโดนพื้นดิน ก็จะเป็นเสียงแบบนี้ ถ้าตกไปโดนหลังคาสังกะสี ก็จะเป็นเสียงแบบนี้ แต่ไม่ว่าจะตกไปบนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ เธอก็จะไหลไปสู่พื้นดิน กลายเป็นสายน้ำ แล้วทีนี้ล่ะก็สนุก
สนุกยังไง
สายน้ำก็จะค่อยๆไหลจากที่สูงไปสู่ที่ต่ำ จากยอดเขาลงไปรวมกันที่ทะเล ระหว่างทางที่ไหลไปเนี่ยนะ เธอก็จะได้ลัดเลาะเที่ยวไปตามทุ่งนาป่าเขา นี่ได้เห็นบ้านเมืองสวยๆด้วยนะ วัดวาอารามก็ได้เห็น และตอนที่เธอกลายเป็นแม่น้ำเนี่ยนะ
เป็นแม่น้ำแล้วมันเป็นยังไงล่ะเล่าเร็วๆสิวัน
อ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้ ตอนที่เธอเป็นแม่น้ำเนี่ยนะ เธอก็จะเป็นที่รักของทุกๆคนเลย
อืม
สัตว์น้อยใหญ่ทุกตัวจะมาเยี่ยมเธอ
อืม
ต้นไม้ทุกต้นจะออกดอกออกผลก็เพราะเธอนะ
อืมหืม
เด็กๆจะมาเล่นน้ำกับเธอ แล้วบางทีเขาก็จะทำโคมจุดไฟสวยๆมาลอยให้เธอด้วยนะ
ว้าว ฟังดูดีจังเลยแฮะ
อืม ใช่ยังไม่หมดนะ เธอยังจะได้ไปเที่ยวทะเลด้วย
ฉันเคยเห็นทะเลแล้วนะไม่น่าดูสักเท่าไหร่หรอก
อืม
ก็เป็นสีน้ำเงินเหมือนท้องฟ้านี่แหละแต่มันยับยับหน่อย และบางทีก็กลายเป็นสีเขียวเข้มๆหรือสีเทาๆอะไรเงี้ย
อืม แต่เธอเคยลงไปในทะเลหรือเปล่า เธอเคยเห็นปลาหมึกยักษ์มะ
ปลาหมึกยักษ์เหรอเป็นไงอ่ะ
อืมใช่ มันก็จะน่ารักมากๆเลยอะตาโตๆมีหนวดยาวๆใช้แทนมือด้วยนะพ่นหมึกได้ด้วย แต่เธอไม่เคยเห็นก็คงนึกไม่ออกหรอก
ฉันอยากเห็นปลาหมึกยักษ์จัง
งั้นเธอก็ต้องตกลงไปเป็นฝนสิจ๊ะ เชื่อเถอะสนุกออก
แต่ฉันเสียดายสีสวยๆของฉันจังเลยนี่ดูสิวันฉันมีสีชมพูอมส้มผสมด้วยสีทองสลับกันด้วยนะ บางทีตอนค่ำๆฉันยังมีสีม่วงแซมด้วย ไม่มีอะไรจะสีสวยอย่างนี้หรอก ไม่ว่าจะเป็นน้ำฝนแม่น้ำหรือว่าทะเล น่าเสียดายออก
ไม่จริงหรอก มีสิ่งหนึ่งนะที่มีสีสันสวยงามกว่าเมฆ และเธอก็สามารถเป็นสิ่งนั้นได้ ถ้าเธอยอมตกลงไปเป็นฝน
อะไรนะที่มันจะสวยไปกว่าสีของก้อนเมฆ
ลองนึกดูสิ
นึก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 สีสวยกว่าเมฆเลยเหรอ
อือหือ
อะไรนะ
น้องๆรู้ไหมคะ ระหว่างที่วันเล่าเรื่องน้ำฝนกลายเป็นแม่น้ำแล้วก็ไหลไปลงทะเลให้เมฆฟังนั้น เมฆก็ตั้งใจฟัง แล้วก็เผลอรวมตัวกันเข้ามา จนตอนนี้ปุยเมฆสีขาวฟูฟ่อง กลายเป็นกลุ่มเมฆสีเทาเข้ม แน่นและหนัก วันรู้ดีว่า อีกไม่กี่วินาทีก้อนเมฆก็จะหลงกล ตกลงไปเป็นเม็ดฝนแล้วล่ะค่ะ
นึกยังไงก็นึกไม่ออกนึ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 ก วิ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฉันเป็นอะไรไปเนี่ยรู้สึกตัวหนักๆฉันเป็นอะไรไปเนี่ย
เธอกำลังจะตกไปเป็นฝนนะสิ
ฝนตกแล้วค่ะ หยดน้ำใสเย็นนับล้านหยด หล่นพร่างพรูลงสู่พื้นดินแห้งผาก ต้นไม้ใบหญ้าสะบัดใบออกรับน้ำฝน กบเขียดพากันออกมาเต้นและส่งเสียงร้องระงม เมฆสีสวยที่ตอนนี้กลายเป็นฝนไปแล้ว รู้สึกสนุกสนานตื่นเต้นเป็นอย่างมาก หยาดฝนเม็ดโตกระโดดโลดเต้น กระเด็นกระดอนไปมาตามพื้นดินอย่างร่าเริงอยู่นานนับเป็นชั่วโมง จนพื้นดินอิ่มน้ำชุ่มฉ่ำ บ่อน้ำก็มีน้ำเอ่อนอง ฝนจึงค่อยๆซาลง เห็นเป็นเพียงละอองน้ำเม็ดเล็กๆบางๆ หลังฝนตก อากาศแจ่มใส ดวงอาทิตย์ยามบ่ายส่องแสงสีทองสวยงาม ผ่านละอองน้ำนับร้อยนับพัน เกิดเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่งดงามที่สุดบนท้องฟ้า แถบสีสวย ทอดยาวโค้งอยู่ที่ขอบฟ้า สีม่วงคราม น้ำเงินใส เขียว เหลือง และส้มปนแดง รวมตัวกันเหมือนริบบิ้นอันโต สิ่งนี้แหละค่ะ ที่เรียกกันว่าสายรุ้ง
วัน ดูบนฟ้านั่นสิ มีแถบสีสวยงามมากเลยอ่ะ สวยกว่าสีของเมฆอีก มันคืออะไรอ่ะ
ก็คือสิ่งที่ฉันบอกเธอตะกี้นี่ไงจ๊ะ เขาเรียกว่า สายรุ้งจ้า
ตั้งแต่วันนั้น เมฆฝนไม่เคยบ่นงอแงอีกเลย เพราะรู้ว่าการตกลงไปเป็นน้ำฝนนั้นเป็นเรื่องสนุกสนานเป็นที่สุด และบางวันถ้าอากาศดี มีดวงอาทิตย์เป็นใจแล้วก็ เขาจะกลายเป็นสายรุ้งแสนสวยที่ใครๆก็ชื่นชม
โค้งอยู่บนท้องฟ้า เกิดเมื่อเวลา ที่ฝนพรำ ฝนหล่นกระทบแสง เกิดเป็นสะพาน ทอดยาวไกล รุ้งอยู่บนท้องฟ้า และมีสีสัน ที่มากมาย เธออยากลองนับไหม สะพานสายรุ้ง มีอยู่ตั้ง7 สี